สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับนักเตะไทยก็หวังบุกชนะศรีลังกาเพื่อเก็บ 3 แต้มกลับบ้านให้ได้ครับ ในวันนี้นะครับที่สนาม Race Course International Stadium ได้มีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 กลุ่ม D นัดที่ 5 ทีมไทยนะครับบุกไปเยือนเจ้าบ้านศรีลังกาที่กรุงโคลัมโบลงสนามในวันพรุ่งนี้เวลา 17:15 น.แอนโทนี ฮัดสันหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมไทยก็บอกว่าการมาเยือนศรีลังกาไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะความแข็งแรง และความสามารถเฉพาะตัวของศรีลังกาทำได้ดีครับและก็รับมือได้ยากซึ่งเราก็ได้เตรียมแผนมารับมือในเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับตนเชื่อว่าลูกทีมมีความมั่นใจ ที่จะทำตามได้ตามเป้าหมายได้นะครับก็คือการบุกมาเก็บ3คะแนน ขณะที่นิโคลัส มิเคลสันก็บอกว่ามีการเตรียมแผนและเตรียมทีมเพื่อเป้าหมายที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้ด้วยปัจจัยต่างๆทั้งสภาพทีม ที่ค่อนข้างใหม่ โดยเฉพาะรูปแบบการเล่นที่จะแตกต่างออกไปจะต้องพยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดเพื่อทำทุกวิถีทางที่จะเก็บชัยชนะในเกมวันพรุ่งนี้ให้ได้นะครับ คู่นี้เจอกันนัดแรกในรอบคัดเลือกไทยเปิดบ้านราชมังคลากีฬาสถานเฉือนชนะศรีลังกามา1-0เมื่อเดือนมีนาคมคะแนนตอนนี้หลังจากผ่านไป4นัดเติร์กเมนิสถานเป็นทีมนำมี9คะแนนเท่ากับทีมไทยซึ่งอยู่อันดับ2นะครับผลต่างลูกได้เสียเป็นรองนะครับอันดับ3ศรีลังกา6คะแนนไต้หวันอันดับสุดท้ายไม่มีคะแนนตกรอบไปแล้วโดยรายการนี้ในรอบคัดเลือกจะคัดเลือกเอาเฉพาะทีมแชมป์กลุ่มเท่านั้นครับผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพในปี 2027 ครับ